ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองค่ะ เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมากลุ่มเด็กดื้อทำสื่อดีที่จังหวัดสงขลาได้นำเสนอปัญหาถึงการกัดเซาะชายฝั่งบริเวณใกล้กับศูนย์ฝึกอบรมเขต 9 ซึ่งมาวันนี้นะคะ พวกเขาก็อยากจะสื่อสารเรื่องราวของเพื่อนๆในศูนย์ฝึก เพื่อสร้างความเข้าใจกับสังคม และบอกว่าหากในอนาคตได้รับอิสรภาพ พวกเขาก็พร้อมจะทำหน้าที่พลเมืองที่ดีของสังคมค่ะ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ
แม้ผมและเพื่อนๆกว่า 400 ชีวิต จำเป็นต้องถูกจำกัดอิสรภาพอยู่ในกำแพงสี่เหลี่ยมของศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 9 จังหวัดสงขลา แต่มิได้หมายความว่าจะเป็นการกักขังตนเองอยู่กับอดีตที่ผิดพลาด ในทางกลับกันประสบการณ์ชีวิตจากด้านมืด ได้นำพาไปสู่การเรียนรู้ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือการเรียนรู้ด้วยตัวเอง การเรียนรู้ที่จะอยู่รอดในสังคมที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง
ผมก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นอยู่ การใช้ชีวิตแบบคนหมู่มากครับผม การอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม เป็นหมู่เป็นคณะ การใช้ชีวิตของเราก็เข้มแข็งกว่าเดิมครับผม ก็อยู่ที่นี่ ก็สามารถผมเป็นคนดีได้นะครับ ก็ผมคิดว่าถ้าหลุดออกไปก็น่าจะกลับตัวเป็นคนดีได้ครับ
การเรียนรู้จากความผิดพลาดทำให้พวกผมเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตมากขึ้น และพร้อมที่จะออกไปเผชิญหน้ากับความเสี่ยงทางสังคมภายนอก แต่พวกผมยังเป็นกังวลว่าจะไม่ได้รับการยอมรับ ซึ่งนั่นอาจหมายถึงการสูญเสียโอกาสทางการศึกษา หรือประกอบอาชีพโดยสุจริต และอาจไม่มีทางเลือกจนต้องหวนตัวเองเข้าสู่วังวนเดิม
กลัวนะครับกลัวเพราะว่า ไม่รู้ว่าสังคมภายนอกรับเราได้ไหมแต่อยู่ในนี้นั่นคือ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่เราออกข้างนอก มันชีวิตไม่เหมือนกัน การทำงานทำอะไรเราก็ไม่รู้ว่าคนภายนอกเขาเรียกเราว่ามันเปลี่ยนใช่ไหมมีรอยสักเต็มตัวแล้วแม่น ฮันเลยถ้าว่าเป็นไปได้ก็อยากจะ ให้เขามองเราในจิตใจอ่ะอย่ามองแค่รูปลักษณ์ภายนอก อย่ามองที่รอยสักอะไรแบบนี้ครับ
อยากให้สังคมภายนอกนี่ให้โอกาสเยาวชน ในเรื่อง ด้านการศึกษา นะครับด้านการศึกษา โดยเฉพาะตามสถาบันต่างๆเพราะฉะนั้นอยากให้สถานศึกษา ต้องเปิดโอกาสให้เยาวชนนะครับนั้นเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา ส่วนเรื่องการสมัครงานนะครับการสมัครงานก็อยากให้สังคม นะครับเปิดกว้างเปิดโอกาสให้เยาวชนเนี่ย ถือว่าเขาหลงผิดไปแล้วเนี่ยนะอยากให้เปิดโอกาสให้เขาได้เข้าไปทำงาน
อนาคตแม้ไม่อาจจะคาดเดา แต่ปัจจุบันการเรียนรู้ชีวิตภายในกำแพงเล็กๆ ที่พวกเราเรียกว่ามหาลัยแห่งชีวิตแห่งนี้ ได้ก่อเกิดความฝัน พวกเราหลายคนยังคงมีฝันที่จะกลับไปเป็นลูกที่ดีของครอบครัว และเป็นอนาคตของชาติที่สังคมยอมรับและเปิดโอกาสให้ได้อยู่ร่วมกัน นักข่าวพลเมืองกลุ่มเด็กดื้อทำสื่อดีรายงาน